บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ จะเป็นกลุ่มแรก ที่ได้ชัวร์ๆแล้วคือคนที่ถือบัตรคนจนนี่แหละฮะ
ทันข่าวทันเหตุการณ์ กดติดตามทั้ง เฟซบุ๊ก และ ยูทูบ ข่าว สามทีวี เอาไว้เลย
ได้แน่ได้ชัวร์ก็บัตรคนจนนี่แหละครับมีเงินเข้าแน่นอนนะครับผมสำหรับคุณพ่อคุณแม่นะครับผมคนไหนที่ยังกดเงินจากบัตรคนจนเนี่ยไม่เป็นนะครับไปกดเงินสดได้ที่ตู้ เอ ที เอ็ม นะครับโดยที่ถือบัตรคนจนนะครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยไปได้เลยที่ตู้กรุงไทยนะครับเดี๋ยวคุณอนุวัฒน์เขาก็จะมีการสอนการกดเงินนะครับให้คุณพ่อคุณแม่นะครับผมอ่ะก่อนเข้าเนื้อหานะครับวันนี้ผมขอถามพ่อแม่พี่น้องสักครั้งหนึ่งนะครับผมอ่ะลืมสวัสดีกันเลยนะครับผมขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะครับผมกับข่าว สามทีวี นะครับผมมาพบกันอีกแล้วข่าวดีวันนี้นะครับอ่านะครับผมใครที่ถือบัตรคนจนอยู่นะครับบัตรในมือมันเริ่มสั่นแล้วนะครับผมเพราะว่าอะไรเพราะว่าจะมีเงินเยียวยาเข้ามานั่นเองนะครับผมสำหรับคนที่ถือบัตรคนจนนะครับบางคนยังไม่รู้นะครับผมว่าวิธีกดเงินสดนั้นกดยังไงนะครับใครที่รู้แล้วก็อยู่เฉยๆไว้นะครับหรือว่าช่วยกันแชร์เอาไปให้คนที่ยังไม่รู้นะครับผมอ่ะมาดูกันดีกว่านะครับผม อาชีพนะครับตอนนี้คุณกำลังทำอาชีพอะไรอยู่นะครับผมแล้วได้รับความเดือดร้อนมากน้อยแค่ไหนช่วยกันเม้นใต้คลิปวิดีโอนี้หน่อยครับขอย้ำนะครับผมว่าตอนนี้คุณกำลังทำอาชีพอะไรนะครับผมแล้วก็ได้รับความเดือดร้อนมากน้อยแค่ไหนช่วยกันเม้นใต้คลิปวิดีโอนี้หน่อยครับเผื่อคนในรัฐบาลเขาผ่านมาเห็นนะครับเขาได้หยิบยกอาชีพของคุณและก็ความเดือดร้อนของคุณเนี่ยเอาไปเข้าที่ประชุมเข้าที่สภาเข้าที่ครม.นะครับเผื่อจะมีมติเห็นชอบหรือว่าอะไรต่างๆนานาออกมาเป็นโครงการช่วยเหลือประชาชนต่างๆนะครับช่วยกันเม้นเลยนะครับผมใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับผมคุณกำลังทำอาชีพอะไรและได้รับความเดือดร้อนอะไรนะครับได้ความได้รับความเดือดร้อนมากแค่ไหนนะครับเม้นใต้คลิปเลยนะครับเม้นแล้วก็แชร์ออกไปเลยนะครับ อ่ะนะครับผมก็ไม่ขอรอช้านะครับผมเดี๋ยวจะพามารับชมคลิปจากคุณอนุวัฒน์จัดให้นะครับผมแล้วผมก็จะสรุปให้เป็นขั้นตอนนะครับเป็นเป็นข้อเป็นข้อฉากๆให้นะครับเดี๋ยวลองรับชมจากคลิปจากคุณอนุวัฒน์จัดให้เลยนะครับผมขอเชิญรับชมครับ
บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ จะเป็นกลุ่มแรก ที่ได้ชัวร์ๆแล้วคือคนที่ถือบัตรคนจนนี่แหละฮะได้เงินเยียวยาสองเดือนเดือนละ สามพันห้าร้อย บาททีนี้หลายคนบอกว่าเอาแล้วฉันมีบัตรคนจนฉันจะเบิกเงินหรือถอนเงินยังไงไม่เคยทำคุณพ่อคุณแม่ครับเอาบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนไปที่ตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคารกรุงไทยครับแล้วก็เสียบบัตรเข้าไปครับเปิดคลิปนี้แล้วเสียบบัตรเข้าไปนะครับจากนั้นเนี่ยมันจะให้เราใส่รหัสหกหลักแม่จำได้พ่อจำได้ใช่ไหมครับใส่รหัสหกบัตรไปปุ๊บ มันก็จะขึ้นเมนูให้กดไปที่เมนูบัตรสวัสดิการแห่งรัฐครับกดหรือยังครับอ้าวกดเมนูบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จากนั้นกดไปดูยอดคงเหลือว่าในบัตรนั้นเราเหลือเงินอยู่เท่าไหร่นะครับแม่ดูแล้วในบัตรเรามีเงินนะครับแบงก์หรือว่า เอ ที เอ็ม มันก็จะถามเราว่าเราต้องการทำรายการต่อไหมแม่กดต้องการครับ มันจะเข้าไปที่เมนูหลักแล้วแม่ก็กดบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอีกรอบนึงถอนเท่าไหร่กดเท่าไหร่แม่กดเลยครับแล้วก็ถอนเงิน
อ่า รับชมเสร็จแล้วเป็นยังไงบ้างครับชื่นใจไหมครับบัตรคนจนที่อยู่ในมือมันเริ่มสั่นแล้วนะครับผมเพราะว่าจะมีเงินเข้าเร็วๆนี้นะครับผม ก็สำหรับคนที่เป็นบัตรคนจนนะครับที่จะมีเงินเข้านะครับใครที่ยังไม่รู้นะครับผมว่าตัวเองอ่ะต้องกดเงินเงินสดนะครับกด ได้เมื่อไหร่ตอนไหนนะครับที่แน่ๆก็รอสรุปอีกทีนึงจากคอรอมอในวันที่สิบเก้านะครับผม ก็ตอนนี้ก็เป็นวิธีคร่าวๆก่อนเนาะเดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังอีกทีนะครับว่าการกดเนี่ยมันกดยังไงนะครับขั้นตอนง่ายๆนะครับการกดเงินสดทำง่ายนิดเดียวนะครับผมทำตามนี้เลยนะครับหนึ่งนะครับไปที่ตู้ เอ ที เอ็ม ของกรุงไทยนะครับสอดบัตรเข้าไปนะครับตามรูปเลยครับดูนะครับว่าตู้ เอ ที เอ็ม อ่ะมีไฟกระพริบสีเขียวไหมนะครับถ้าไม่มีนะครับก็แสดงว่าตู้เสียนะครับถ้าตู้ดีอ่ะเขาจะมีไฟกระพริบสีเขียวตรงช่องสอดบัตรนะครับก็ลองสอดบัตรเข้าไปปุ๊บนะครับมันก็ขึ้นให้เราใส่รหัสนะครับจากนั้นให้เราใส่รหัสเลยนะครับรหัสของบัตรเรานะครับผมก็คือรหัสหกหลักของเรานะครับมันรหัสตรงนี้จะไม่เหมือนกันนะครับแล้วแต่คนตั้งนะครับหรือว่าจะตั้งเหมือนกันก็ได้แล้วแต่นะครับผม ก็ใครเป็นรหัสอะไรก็ใส่ไปนะครับตามความเป็นจริงนะครับของบัตรนะครับ ใส่เสร็จปุ๊บมันจะมีขึ้นหน้าเมนูต่างๆมามีห้าร้อย หนึ่งพัน แล้วก็บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าถอนเงินหรือว่ารายการอื่นๆนะครับให้กดเลือก อ่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับแล้วก็กดปุ่มด้านข้างเลยนะครับให้มันตรงกันนะเนี่ย บัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็กดเข้าไปตึ๊บนะครับ อ่าจากนั้นใครจะเช็คเงินก็กดขอดูยอดนะครับใครจะถอนก็ ถอนได้เลยนะครับผมแต่ผมแนะนำว่าก่อนจะถอนเงินน่ะให้เช็คยอดก่อนนะครับไม่ใช่ว่า กดบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปุ๊บแล้วก็ไปกดเมนูถอนเงินเลยปุ๊บอันเนี้ยมันก็ไม่ใช่นะครับผมบางทีเงินเหลือเจ็ดสิบสามบาทเงี้ยมันก็ถอนไม่ได้นะครับเพราะว่าขั้นต่ำของ เอ ที เอ็ม อ่ะ ต้องถอนหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยบาทขึ้นไปเพราะว่าตู้ เอ ที เอ็ม อ่ะมันจะจ่ายเป็นแบงค์ร้อยแบงค์ห้าร้อยแบงค์พันนะครับผม หลักๆแล้วจะจ่ายอยู่สามแบงค์นะครับคือแบงค์ร้อยแบงค์ห้าร้อยแบงค์พันนะครับผมแบงค์ยี่สิบยังไม่มีเนาะนะครับผมจากนั้นก็ ขอดูยอดก่อนนะครับแล้วก็กดถอนนะครับผมกดถอนปุ๊บก็ใส่ตัวเลขไปครับว่า อ่าจะถอนมาเท่าไหร่นะครับอย่างผมนี่ผมก็ถอนมาสักร้อยหนึ่งนะครับผม อ่านะครับผม ก็ใครที่ถอนเงินแล้วนะครับผมก็รอรับเงินนะครับที่สำคัญอย่าลืม หยิบบัตรมาด้วยนะครับผมจากนั้นมันจะขึ้นเมนูแนะนำต่างๆนานาว่าเออเนี่ย ต้องการไหมไม่ต้องต้องการสลิปหรือไม่ต้องการสลิปเนี่ยเรากดว่าไม่ต้องการก็ได้นะครับหรือว่ากดยกเลิกก็ได้นะครับเพราะว่าเราได้เงินแล้วนะครับจากนั้นเราก็เอาบัตรออกมาด้วยนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วชอบลืมบัตรกันไว้ที่ตู้ เอ ที เอ็ม ไม่รู้เป็นอะไรกันนะครับผม อ่ะนะครับ ผมขอถามนะครับผมว่า อาชีพอะครับอาชีพตอนนี้คุณกำลังเดือดร้อนเรื่องไหนนะครับผมเกี่ยวกับอาชีพนะครับผม เพราะว่าคุณทำอาชีพอะไรช่วยกันเม้นแล้วก็ได้รับความเดือดร้อนอะไรช่วยกันเม้นใต้คลิปเลยนะครับผมขอย้ำนะครับเป็นคำถามอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ลืมบัตรลืมรหัสบัตรนะครับผม ก็แก้ไขง่ายๆนะครับใครที่ลืมรหัสผ่านบัตรคนจนนะครับผมแนะนำว่าให้ไปติดต่อที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขานะครับไปเลยครับตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์เนี่ยจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เนี่ยตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นเนี่ยหรือว่าสามโมงเนี่ยไปติดต่อธนาคารเลยครับบอกว่า ลืมรหัสบัตร เอ ที เอ็ม นะครับต้องทำยังไงช่วยเปลี่ยนให้หน่อยเจ้าหน้าที่ธนาคารเขาก็จะเปลี่ยนให้เรียบร้อยเลยนะครับ แต่ถ้าใครไม่อยากเข้าธนาคารนะครับบัตร เอ ที เอ็ม ผูกกับเบอร์ไว้นะครับก็สามารถไปเปลี่ยนได้ง่ายๆในที่ เอ ที เอ็ม นะครับผมเดินไปที่ตู้ เอ ที เอ็ม นะครับจากนั้นก็เลือกนะครับสอดบัตรเข้าไปนะครับแล้วก็กรอกรหัสไปเลยตองหนึ่งตองสองก็กรอกไปเลยหกตัวนะครับ จากนั้นเลือกลืมรหัสคู่บัตรนะครับ จากนั้นก็เลือกเบอร์โทรนะครับแล้วก็ยืนยันว่าเป็นเบอร์โทรของเราจริงไหมนะครับจากนั้นกดตั้งรหัสผ่านใหม่นะครับผมตั้งรหัสผ่านตั้งรหัสผ่านใหม่เสร็จปุ๊บมันก็จะมี โอ ที พี เข้ามาให้เรายืนยันนะครับเราก็กดยืนยัน โอ ที พี นะครับตรงนี้ขอบอกว่าสามารถใช้ได้เฉพาะเบอร์โทรที่ลงทะเบียนไว้กับบัตรที่ทำ เอ ที เอ็ม เท่านั้นนะครับ หรือจะโทรสอบถามเพิ่มเติมที่ธนาคารกรุงไทยครับ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ ห้า นะครับกรุงไทยทุกสาขานะครับ แนะนำว่าถ้าเป็นคนเฒ่าคนแก่นะครับให้ติดต่อเจ้าหน้าที่ธนาคารกรุงไทยเลยจะเป็นอันดีที่สุดนะครับผม แล้วก็วันนี้ นะครับอยากจะย้ำเหมือนเดิมย้ำผมจะย้ำนะย้ำให้คุณเม้นนะคุณต้องเม้นนะครับตอนนี้คุณทำอาชีพอะไรแล้วก็ได้รับความเดือดร้อนอะไรมากน้อยแค่ไหนนะครับเพราะว่าคลิปนี้ จะเป็นคลิปที่พิเศษมากนะครับคำถามคอมเมนต์ของท่านน่ะอาจจะหยิบยกไปเข้าที่ประชุมในที่ครม.นะครับถ้าเจ้าหน้าที่รัฐเขาผ่านมาเห็นนะเขาอาจจะมองว่าเออเนี่ยมันเป็นเสียงจากประชาชนจริงๆนะครับควรหยิบ คอมเมนต์ความคิดเห็นตรงนี้เอาไปเข้าที่ประชุมเพราะว่าเป็นความเดือดร้อนจากประชาชนจริงๆนะครับอันนี้ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับผม อ่ะนะครับใครมีคำถามหรือข้อสงสัยนะครับเพิ่มเติมนะครับสามารถเม้นใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับคลิปของท่านนะครับ อ่าคำถามของท่านจะถูกทำเป็นคลิปวิดีโอมาตอบในคลิปหน้านะครับเหมือนกับคนที่ถามว่าแล้วถ้าเงินเข้ามาจริงๆล่ะ สามพันห้าร้อย แล้วจะกดเงินสดยังไงเพราะว่าไม่เคยกด เงินสดผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเลยนะครับก็กลับไปดูต้นคลิปใหม่นะครับผมก็เลยจึงเกิดมาเป็นคลิปนี้นะครับ อ่ะนะครับ ขอฝากไว้นะครับผมใครที่เข้ามารับชมช่องข่าว สามทีวี แล้วนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องข่าว สามทีวี ไว้ด้วยนะครับเพราะว่าข่าว สามทีวี จะนำเสนอข่าวเกี่ยวกับบัตรคนจนคนแก่ผู้พิการเด็กแรกเกิดหรือว่าการกระตุ้นเศรษฐกิจชาวนานะครับ ไม่ว่าจะเป็นชิมช็อปใช้ก็ผ่านมาแล้วเราก็ทำข่าวมาแล้วนะครับคนละครึ่งครับคนละครึ่งรอบนี้ขอบอกว่า เซอร์ไพรส์มากนะครับเปิดรับใหม่อีกล้านสิทธิ์นะครับแล้วก็รอดูต่อไปว่าจะมีมาตรการอะไรใหม่ๆเข้ามานะครับแต่บัตรคนจนนะครับหรือว่าเงินช่วยเหลือ สามพันห้าร้อย เนี่ยมสามสิบสาม เนี่ยไม่ต้องเสียใจนะมาตราสามสิบสามอาจจะมีการร้องเรียนหรือว่าอาจจะมีการ ชดเชยต่างๆนะครับเพราะว่าผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามเนี่ยผมมองว่ารัฐบาลเขาไม่ได้ทิ้งแน่นอนนะครับเพราะว่าเป็นกำลังสำคัญกำลังสำคัญนะครับเพราะว่าเป็นแรงงานเป็นอะไรเนี่ยทำงานแล้วก็ส่งประกันสังคมส่งอะไรเงี้ย เขามีเยียวยาให้อยู่แล้วนะครับบางคนได้เยียวยา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนช่วงตกงานนะครับ ก็มีลูกเขาก็จ่ายเงินให้ลูกนะครับ เปลี่ยนจากหกร้อยเป็นแปดร้อยนะครับที่ผ่านมาอันนี้ครับเดี๋ยวจะอัปเดตให้นะครับสำหรับคนที่ถามเข้ามานะครับผม อ่านะครับสำหรับวันนี้ข่าว สามทีวี ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่รับชมมาถึงตอนนี้นะครับแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ข่าว สามทีวี ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ
ทันข่าวทันเหตุการณ์กดติดตามทั้ง Facebook และ YouTube ข่าว สามทีวี เอาไว้เลย อย่าลืมกดเพิ่มเพื่อนใน ไลน์ เพื่อพูดคุยกับข่าว สามทีวี ไม่ว่าจะเป็นข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐ เงินอุดหนุนเด็กผู้พิการ เงินเกษตรกร หรือมาตรการต่างๆที่รัฐบาลอัปเดตและช่วยเหลือประชาชน หรือติดต่อโฆษณากับข่าว สามทีวี ได้แล้วที่ ไลน์ แอดสามารถสแกน คิว อาร์ Code ข้างหน้าคลิปนี้ได้เลย หรือจะกดที่ลิงก์ข่าว สามทีวี หรือจะค้นหาเพื่อนแล้วพิมพ์คำว่า แอท เจ็ดแปดสอง อี เอฟ แอล ยู แอล แล้ว